พอถึงเดือนเมษายนของทุกปี เชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงการละเล่นสงกรานต์สาดน้ำตามประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนาน วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านเที่ยวสงกรานต์ที่ภาคเหนือกันค่ะ กิจกรรมไฮไลท์สงกรานต์ภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 4 ถึง 20 เมษายน 2567 นี้นะคะ แบ่งตามจังหวัดเชียงใหม่ มีขึ้นระหว่างวันที่ 4 ถึง 20 เมษายน 2567 กิจกรรมก็จะประกอบไปด้วย พิธีอัญเชิญบวงสรวงน้ำศักดิ์สิทธิ์ 9 แห่งค่ะ ช่วงวันที่ 4 ถึง 9 เมษายนนะคะ ประเพณีสรงน้ำพระมหาธาตุเจดีย์และสักการะบูชา พระสัพพัญญูเจ้าเดชเมืองณวัดเชียงยืนค่ะ ส่วนวันที่ 7 ถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ กิจกรรมถนนสายน้ำสืบสานมหาสงกรานต์เชียงใหม่ จุ้มก๋ายเย็นใจปีใหม่ เมืองเจียงใหม่ ณ ถนนชัยภูมิหน้าโรงแรมอโมราท่าแพ ช่วงประตูท่าแพ 13-15 เมษายน 2567 ค่ะ พิธีตักบาตรสรงน้ำทิพย์องค์เจดีย์หลวง ห่มผ้ามหาเจดีย์และพิธีเจริญพระพุทธมนต์รับพร ปีใหม่ไทยณวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร 20 เมษายน 2567 เอาใจสายปาร์ตี้สาดน้ำกันให้ชุ่มค่ะ ณ ศูนย์การค้าเมย่า 12-16 เมษายน วอเตอร์เวิลด์เชียงใหม่ 2024 ณ ลานม่วนใจ 13 เมษายน เป็นต้นไปค่ะ จังหวัดลำพูนระหว่างวันที่ 1-20 เมษายน 2567 ค่ะ ตานเจดีย์ทราย ตานตุงปีใหม่ สรงน้ำพระพุทธรูป งานตัดตุงปีใหม่ ณ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร 1-20 เมษายน 2567 นะคะ งานประเพณีปีใหม่เมือง บ้านโฮ่งจุ้มใจปีใหม่เมือง ครั้งที่ 19 ณ ช่วงวัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน วัดบ้านโฮ่งหลวง 13-16 เมษายน 2567 ค่ะ ประเพณีเปลี่ยนผ้าและสรงน้ำอนุสาวรีย์สามครูบา และเปิดป้ายหอประวัติศาสตร์อำเภอลี้ สมโภชดาบน้ำลี้สิริเวียงชัย ณ อนุสาวรีย์สามครูบา 19-20 เมษายนค่ะ จังหวัดลำปาง 1-13 เมษายน 2567 นะคะ จังหวัดแพร่ 11-21 เมษายน 2567 ค่ะ จังหวัดเชียงราย 11-15 เมษายน พะเยา 12-15 เมษายน จังหวัดน่าน 12-15 เมษายน และแม่ฮ่องสอน 13-15 เมษายน 2567 ค่ะ สะดวกที่ไหนไปเที่ยวที่นั่นนะคะ